เหล่านี้ไม่มีอะไรผิด ปัญหาเกิดตรงนี้ค่ะพี่ขวัญ วันหนึ่งพรรคเพื่อไทยบอกว่าปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สวไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งมาพูดในตอนท้ายของการหาเสียงแล้วก่อนหน้านั้นไม่พูดให้ชัดโดนสังคมกดดันจนสุดท้ายพรรคเพื่อไทยก็ต้องมาพูดว่า ดูหน้าดิฉันเลยนะคะไม่จับมือกับคนทำรัฐประหาร ก็โดนสื่อจี้ว่าตกลงพูดให้ชัดได้ไหมว่าจะไม่จับมือกับใครคนที่ทำรัฐประหารเนี่ย ลุงตู่คนเดียวเปล่าลุงป้อมรวมไหมลุงป้อมบอกแล้วว่านี่ไอคนนี้คนทำรัฐประหารไม่ใช่ผมถูกไหมคะ จนสุดท้ายเนี่ย digital footprint ก็มีอยู่พรรคเพื่อไทยพูดกับ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปแล้วว่าปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สว ไม่จับมือกับพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาตินี่คือสิ่งที่ทำให้ประชาชนตัดสินใจเดินเข้าไปเลือกพรรคเพื่อไทยแน่นอนรวมถึงนโยบายอื่นๆแต่เราไม่สามารถเราไม่สามารถ assume หรือสมมติฐานไปเองได้ใช่ไหมคะว่าเขาไปเลือกเพื่อไทยเพราะนโยบายอย่างใดอย่างหนึ่งช่อเชื่อว่าก็ไม่มีหรอก คนเราอาจจะชอบนโยบายใดนโยบายหนึ่งของการเมืองเป็นพิเศษได้แต่คงไม่ใช่นโยบายเดียวที่เขาชอบมันก็คงต้องดูภาพรวมใช่ไหมคะของพรรคและในการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าการเลือกขั้วทางการเมือง คือใจความสำคัญของการเลือกตั้งไม่อย่างนั้นเพื่อไทยเองไม่โดนประชาชนกดดันหรอกค่ะว่าให้พูดให้ชัด ว่าตกลงจะรวมกับพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติหรือไม่ที่ขวัญก็จำได้ถูกไหมคะในช่วงดีเบตช่วงของการหาเสียงเนี่ยเพื่อไทยโดนกดดันทุกเวทีให้พูดเพราะว่ามีข้อสงสัยตรงนี้อยู่จริง และประชาชนก็ต้องการให้พูดจริงๆว่าอย่างไงเขาจะได้ตัดสินใจถูกสุดท้ายเพื่อไทยตัดสินใจพูดออกมาแล้วแต่มาณวันนี้
อืม
อ้างความจำเป็นและบอกว่า ก็ไม่มีทางเลือกอื่นต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้เพื่อประชาชน
อืม
แต่มันฝืนเจตนารมณ์ของประชาชนช่อย้ำอีกครั้ง มันฝืนเจตนารมณ์ของประชาชน ประชาชนเลือกคุณมาด้วยเหตุผลที่ว่าอยากพลิกขั้วเปลี่ยนข้างรัฐบาล เอารัฐบาลเดิมออกไปเอารัฐบาลใหม่เข้ามาบริหารประเทศวันนี้คุณบอกว่ามีความจำเป็นที่ต้องได้รัฐบาลโดยเร็วที่สุด
อืม
ช่อขอช่อขอเสนอว่าประชาชนไม่ต้องการได้รัฐบาลโดยเร็วที่สุดประชาชนต้องการเปลี่ยนรัฐบาลโดยเร็วที่สุดแต่วันนี้ ถามว่าได้รัฐบาลแต่เปลี่ยนรัฐบาลหรือไม่ ได้รัฐบาลแต่ ไม่เปลี่ยนเป็นรัฐบาลเดิมเพิ่มเติมคือเพื่อไทย พูดมาแบบนี้ voter เพื่อไทยก็จะโมโหดิฉันมากว่าก็เพิ่มเพื่อไทยมานี่ไงเปลี่ยน พี่ขวัญลองคิดดูนะคะ การเป็นรัฐบาลไม่ได้หมายความว่าเราจะทำตามที่หาเสียงไว้ทุกครั้งไป ยังจำกันได้ดีนโยบายของพลังประชารัฐ ค่าแรงหกร้อยบาทเป็นจริงไหมคะ ไม่เป็น หลายนโยบายของพลังประชารัฐไม่เป็นจริงแม้พลังประชารัฐจะเป็นพรรครัฐบาลที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งด้วย เป็นพรรคอันดับหนึ่งของฝั่งรัฐบาลถูกไหมคะพลังประชารัฐก่อนที่จะแยกออกมาเป็นพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติแต่นโยบายก็ไม่ถูกทำให้เป็นจริง เพราะฉะนั้นเราย่อมมีสิทธิ์ที่จะตั้งข้อสงสัยไปสู่อนาคตว่าที่บอกว่านโยบายจะถูกทำให้เป็นจริงจะเป็นจริงได้อย่างไร
อืม
ในเมื่อข้อแรก แค่ตอนตั้งรัฐบาลเนี่ยคุณก็ฝืนต่อเจตนารมณ์ของประชาชนและทำให้เห็นว่าเป็นการตั้งรัฐบาลโดยคำนึงถึงผู้มีอำนาจมากกว่าเห็นหัวประชาชนอยู่แล้วเมื่อเป็นรัฐบาลไปนโยบายต่างๆที่คุณบอกว่าคุณจะคำนึงถึงประชาชน เมื่อ step แรกมันไม่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยคุณจะคาดหวังว่า step สี่ ห้า หก เจ็ดไปถึงยี่สิบเนี่ยอยู่ดีๆจะมาเห็นหัวประชาชนกันวันนั้นทั้งที่วันนี้ไม่เห็นหัวประชาชน มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร คุณจะทำนโยบาย ยกเลิกเกณฑ์ทหาร ถามว่าฝั่งอนุรักษ์นิยมที่เขามาอยู่พรรคคุณเนี่ย เขายอมหรือเปล่าที่เป็นนายพลกันเนี่ยที่เป็นพลเอกกันเนี่ยที่นั่งอยู่หัวโต๊ะเขาจะยอมหรือไม่คุณจะทำแก้รัฐธรรมนูญนี่เรื่องใหญ่ที่สุดทำแก้รัฐธรรมนูญ ครั้งที่ผ่านมา รัฐธรรมนูญไม่ใช่แก้ไม่ได้นะคะแก้ได้ แก้กติกาการเลือกตั้งให้เป็นโทษกับก้าวไกลมากที่สุด สำเร็จเรื่องเดียว ที่เหลือไม่สำเร็จอีกเลย เพราะฉะนั้นวันนี้คำถามก็คือคุณบอกว่าคุณจะเข้าไปเพื่อทำนโยบายให้สำเร็จรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาบนการเอาใจผู้มีอำนาจและเพิกเฉยต่อเสียงของประชาชน จะทำบนผลประโยชน์ของประชาชนได้อย่างไร นโยบายที่ก้าวหน้านโยบายที่เป็นประโยชน์กับประชาชนไม่มีวันสำเร็จภายใต้รัฐบาลที่ตั้งโดยไม่เห็นหัวประชาชนมันฝืนต่อธรรมชาติ
พี่พี่แย้งคุณช่อต่อนะคะคือว่าคือถ้าคุณช่อมองแบบนี้แปลว่าคุณช่อเป็นคนหนึ่งที่จะไม่รอให้เพื่อไทยพิสูจน์ตัวเองทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเราทุกคนรู้ว่าการที่เพื่อไทยตัดสินใจแบบเนี้ยคือ ต่อต่อให้ไปไม่ถึงพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติสมมตินะคะถ้ายังไปไม่ถึงหรือต่อให้ไปไม่ถึงอ่ะคุณช่อก็จะไม่รอพิสูจน์ว่าเพื่อไทยเองรู้ดีว่าตัวเองต้องจ่ายราคาไหนในการที่ตัดสินใจจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรจะไม่รอพิสูจน์เขาเลยใช่ไหม
เรื่องเศร้าที่สุดของวันนี้นะคะพี่ขวัญก็คือประชาชนคนไทยหกสิบแปดล้านคนไม่มีทางเลือกค่ะ ต้องรอ แม้ว่าวันนี้ช่อจะบอกว่าอ๋อช่อไม่ต้องการรอพิสูจน์อะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าจากประสบการณ์ดิฉันทราบดีอยู่แล้วว่าเรื่องนั้นจะไม่มีวันเกิดขึ้น แต่คำตอบที่น่าเศร้าก็คือไม่มีทางเลือกสำหรับประชาชนค่ะความบัดซบก็คือณวันที่เราให้เสียงเขาไปแล้วในวันเลือกตั้งประชาชนเอากลับคืนไม่ได้ค่ะ
อืม
เขาจะเอาเสียงคุณไปเล่นแร่แปรธาตุแบบไหนก็ได้ซึ่งนี่คือความเจ็บปวดของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ดิฉันกล้าพูดวันนี้นะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก้าวไกลอาจจะเจ็บปวดที่เสียงของเขาสิบสี่ล้านเสียงไม่สามารถส่งก้าวไกลไปสู่ฝั่งฝันได้แต่ถ้าเทียบความเจ็บปวดกับ voter ของเพื่อไทย พี่ขวัญคิดว่าใครเจ็บปวดกว่ากัน แน่นอนจะต้องมีเพื่อไทย
อืม
voter เพื่อไทยบางส่วนที่บอกว่าฉันไม่เจ็บปวดฉันยินดีที่พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลฉันไม่ได้เลือกพรรคของฉันมาเป็นฝ่ายค้านใช่ค่ะและดิฉันเคารพในเรื่องนั้น แต่คุณคิดว่าจะมี voter เพื่อไทยอีกกี่คนที่เจ็บปวดที่เห็นรัฐบาลเพื่อไทยถูกตั้งขึ้นได้ด้วยการไปรวมกับพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ การเป็นรัฐบาลมันไม่ใช่จุดหมายสูงสุดของพรรคการเมืองนะคะพี่ขวัญ ทุกพรรคการเมืองตั้งขึ้นมาอยากเป็นรัฐบาลอนาคตใหม่ก็อยากเป็นก้าวไกลก็อยากเป็น แต่สำหรับพวกเราการเป็นรัฐบาลไม่ใช่ end ไม่ใช่จุดหมายปลายทางมันคือ mean มันคือวิธีทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศ จุดหมายปลายทางของพรรคอื่นตอนนี้นะคะดูเหมือนกับว่า จุดหมายปลายทางของมันคือการเป็นรัฐบาลแล้วจบ full stop แต่พวกเราการเป็นรัฐบาลคือ วิธีการคือยานพาหนะที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศและทำตามนโยบายที่เราหาเสียงไว้ให้สำเร็จ
อืม
ถามว่าไม่รอเพื่อไทยพิสูจน์ตัวเองเหรออ๋อไม่มีทางเลือกค่ะณวันนี้เราได้แต่เฝ้าดูค่ะจนกว่าจะมีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่อำนาจจะไม่กลับมาอยู่ในมือเราแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรามีอำนาจในการตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์และจับตามองพรรคการเมืองที่เอาเสียงของประชาชนไปแล้ว